รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ยาสีฟันเซนโซไดน์ โหลดเร็วสปูดแรงเต็ม speed สี่จี เปิดใช้ทุกซิม happy เล่นเน็ตฟรีสองกิกะไบต์
แบรนด์ซุปไก่สกัด
โหลดเร็วสปูดแรงเต็ม speed สี่จี เปิดใช้ทุกซิม happy เล่นเน็ตฟรีสองกิกะไบต์ วิกซอออกซี่
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เอกกี้เมาส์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 นะฮะเจอกันโอ้โหมีฝนตกเบาๆเล็กน้อย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก่อนที่จะไปพบกับแขกรับเชิญของเราชายหนุ่มหล่ออีกแล้ว ตอนนี้เรามีคลิปนะฮะที่เป็นที่ฮือฮากันในตอนนี้นะฮะกับคลิปการทดสอบน้ำยาล้างห้องน้ำนะฮะที่สาวๆบนโลกออนไลน์เนี่ยฮือฮามากเลย แล้วก็อยากลองมากที่สุดในขณะนี้นะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปพิสูจน์กันเลย
ล้างความเชื่อเดิมๆ อีกผิวที่คุณละเลย เพียงสามนาทีที่ล้าง แค่สองนาทีที่ทิ้งไว้ เพียงแค่หนึ่งนาที อาจดูไม่ต่าง แต่ผิวหยาบคราบฝัง หยุดทำลายพื้นผิวด้วยสูตรกรด ท้าลอง วิกซอออกซี่ พลังออกซิเจน คราบหลุดพื้นผิวไม่หลุด
ไม่คิดเลยนะครับคุณผู้ชมว่าสูตรกรดมันจะกัดแรงขนาดนี้นะฮะแค่แป๊บเดียวนี่ทุกอย่างเนี่ยเยินพิสูจน์ให้เห็นกันแล้วว่าจะจะเลยนะครับว่ามันดีจริงๆนะฮะเอกกี้ว่าเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเป็นวิกซอออกซี่กันเถอะนะฮะพื้นผิวจะได้ไม่หลุดนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยมีเสียงอะไรคลอๆเบาๆนอกจากฝนพรำๆโอ๊ยคน
เย็น
คนเดี๋ยวฉันให้ห้าหมื่นตรงนี้เลย
ค่าเล่นเหรอ
ค่าเล่น
โอ้ เอาครับ
สวัสดีครับคุณเป้ครับ
สวัสดีเอกกี้ครับสวัสดีครับ
ก่อนที่จะไม่สบายเราเข้าไปข้างในก่อนนะ
อ่ะหลบก่อนดีกว่าหลบก่อนดีกว่า
เออเร็วๆนี่ฉันเตรียมห้องไว้ให้เธอ
อ้า
อืม อะไร เย้ มีท่อนร้องไหมท่อนร้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวขอแล้วเดี๋ยวขอร้องเลย คำว่าเพื่อนนั้นมีความหมายเอาไม่ใช่ไม่ใช่คนละเพลงเพลงพี่ พี่ไม่อยู่ที่
เราจะเล่นเพลงอะไรเมาส์
เอา อันนี้เล่นเพลงรักแล้วกันนะครับผม
เร็วเล่นเลยเร็ว
เธอชอบถามฉันจัง ว่าฉันรักเธอมากไหม ฉันตอบไม่ถูกก็มาตรฐานไม่ใช่ถ้าบอกออกไปเธออาจไม่เข้าใจ
เย่
อีกแล้วฉันทำเธอโกรธ ที่ไม่ยอมบอกอะไร ถ้าเธอขยันขยอฉันคงรอไม่ไหวถึงฉันจะอายแต่ต้องบอกออกไป
เฮ้ย
ใหญ
เฮ้ย่
ฉันรักเธอดังกว่าระเบิด
อ๋อ
ฉันรักเธอสูงกว่าดาว ฉันรักเธอแรงกว่าบัตรบัวขาวไม่มีสาวคนไหนเท่าเธอ
บ้า
ฉันรักเธอนานกว่าชีวิตเต่า
ว้าย ฉันไม่รักเธอ
ฉันรักเธอยาวกว่าทางหลวงผิดเลย
จะรักฉันยาวกว่านั้น
ฉันรักเธอซึ้งกว่าเพลงพุ่มพวงไม่ต้องห่วงว่าจะเท่าไรแค่ฉันรักเธอ
บ้าอยู่ดีมาบอกรักกันบ้าที่สุด
ผมครับพี่เอก
บ้าบ้า สวัสดีครับเป้
สวัสดีพี่เอกกี้ครับผม
คุณเป้
ครับผม
อยู่ดีมาเล่นเพลงอะไรให้พี่ฟังฮะ
เพลงนี้เป็นเพลงรักจากอารัก and the ปีศาจแบนด์นะครับเป็นเพลงก่อนใหม่ล่าสุดครับผม
อืม เป็นเพลงก่อนใหม่ล่าสุด
ออกมาเมื่อต้นปีครับผม
อ๋อแล้ว
เมื่อกี้ร้องผิดเป็นหนึ่งคำ
ไม่เป็นไรหรอกชิวๆแล้วตอนนี้อากาศดีมากเลยเนาะเหมือนเราอยู่ที่ไหนอะที่ต่างต่างประเทศที่เรียกว่าบิด
<laughs> ครับผม อากาศเยี่ยมเลยครับ เอ่อถ้าจะอยู่ก็ต้องผมว่าอยู่แถวคลองตรงโคเปนเฮเกนนะฮะ
โอ้โหโอ้โหได้ดีพูดได้ดีนะเราเนี่ยอะ
แถวโคเปนเฮเกนนะฮะ นะฮะโคเปนเฮเกนอยู่ไหนวะพี่
ไม่รู้ มองไปก็งง
เออ
เป้อัปเดตผลงานให้คุณผู้ชมเอกกี้เมาท์ของเราหน่อยซิว่าตอนนี้เป้ทำอะไรบ้าง
เออ ตอนนี้ก็หลังจากละครจบไปนะครับผมตอนนี้ก็มีเพลงครับเพลงคิดถึงกำลังโปรโมทอยู่ครับแล้วก็ตอนนี้เมื่อวานเพิ่งถ่าย
อืม ครับ
Club Friday Club Friday The Series ใช่
Club Friday The Series ตอนอะไร
ตอนความรักไม่ผิดผิดที่มากรักครับ
นี่ไง ก็บอกเล่นยากด้วยนี่เพราะตัวจริงเป็นคนที่รักจริงหวังแต่ง
นะ เล่น นะตัวจริงรักทีละคนครับอันนี้ในเรื่องเนี่ยรักสี่คนพร้อมกัน
<laughs> สี่คน
มีแฟนสี่คน
มีใครบ้างที่เล่นด้วย
เออมีน้องนิต้าครับผมน้องนิต้าน่ารักนะครับผมแล้วก็คุณแพรคุณสาวซุปเปอร์แก๊ง
นิต้าน่ารัก อ่าคุณน้องแพรโอ้ยติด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 อืม
โอ้เออเป็นสาวติด
ติดติด
นิต้านี่เป็นสาวแบบจบเพิ่งจบมหาลัย
หวานหวานเอ อ
แพรสาวติด
ติด
แล้วก็คุณเนยโชติกาสาวสวยใสไฮ้โซ
ในชิโอ สวยเซ็กซี่เนาะอืมอืม
รวย ต่อไปคุณต้นหอม
ตัดออกจาก choice ได้เลย
ไม่ใช่คุณต้นหอมเป็นสาวเฮฮาตลกเป็นแบบลูกเจ้าของร้านมอเตอร์ไซค์
<laughs> เออ อ๋อเหรอเป็นสกอย
ใช่ครับ สกอย คนแรกสวยเซ็กซี่ขี้เล่นเป็นกันเอง
ทะลึ่งคุณน่ารักที่สุดในโลกเลย
คนที่สองแสบซ่าท้าทายถึงไหนถึงกัน
มาหาเขาหน่อย โอ๊ยพวกมึงจะเบิ้ลไปถึงเชียงใหม่เลยไหมเนี่ย ตลาดกูวายหมดวาย
กินไม่อิ่มเลยอ่ะ
คนที่สาม คนเนี้ยออกแนวแนวเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง งงงในบางที
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อซุย
ทำไมตั้งชื่อแมวว่าซุยอ่ะ ดูชุยชุยไงไม่รู้อ่ะ
อ้าว คนที่สี่ ออกแนวใสๆ มุ้งมิ้งฟรุ้งฟริ้งมองโลกในแง่ดี
ไม่คิดว่าหนูจะนอนแล้วเหรอ
นอนก็ดีดิพี่จะได้ลักหลับหนูง่ายๆไง
บ้า
แล้วมาลองดูกันนะครับ ว่าผมจะเลือกใคร
อุ้ยเริ่มจะได้ชมกันเมื่อไหร่อ่ะ Club Friday The Series ตอนของเป้อะ
เออผมว่าน่าจะตุลาคมนี้ครับผมน่าจะต่อต่อจากตอนของคุณพุทธกับกับพี่พี่เจี๊ยบครับ
ตอนนี้ อ๋อเห็นว่าตอนนี้เนี่ยถ่ายไปเกินครึ่งแล้ว
ครับ ถ่ายไปเกินครึ่งแล้วครับผมใกล้แล้วใกล้แล้ว
โอ้ยต้องติดตามนะอีกหนึ่งบทบาทของเป้ซึ่งต้องบอกว่าเป้เนี่ยรับบทเป็นผู้ชายเจ้าชู้ซึ่งต่างจากตัวจริงมากเลยตัวจริงคบทีละคน
ครบทีละคนแน่นอนครับผมจำเป็น
แต่ในเรื่องคบทีสี่คน
ครบทีสี่คนเป็นเป็นแฟนหมดเลยด้วย
บ้า เหนื่อยตายพอดี
สับรางกันเละเทะเลยฮะ
อ่ะไปดูลีลาความเจ้าชู้ของเขานะแล้วก็เพลงด้วยที่ทำ
ครับเพลงชื่อเพลงว่าคิดถึงครับผม
คิดถึง
ครับ
ซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะจะร้องให้ฟังด้วย
ครับผม
ทำงานเยอะอย่างนี้มีเวลาพักผ่อนเหรอเป้
ผมมีนะครับผมมันจะมีช่วงที่ไม่มีแล้วก็มีช่วงที่มีครับก็ตามสไตล์นะฟรีแลนซ์ฟรีแลนซ์
เออ อืมอืมอืมไม่คือเวลาที่มีเนี่ยมันก็ถาโถมเข้ามา
ครับ ครับ
เวลาไม่มีนี่ก็ว่างปีนหน้าผาตลอด
ปีนหน้าผาใช่เวลาว่างก็ไปปีนหน้าผาจะเจอพี่เอกบ่อยๆ
คือเวลาว่างคุณจะ คุณชอบไปปีนหน้าผา
ใช่ครับแต่ว่าช่วงนี้ถ้าเกิดไม่ว่างก็จะต้องไปไปซ้อมไปซ้อมในยิมครับแต่ถ้าเกิดว่างจริงๆก็คงออกไปต่างจังหวัดครับผม
อืม อืม ครับ
แล้วก็จะมีช่วงนี้ก็ชอบขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวกับเพื่อนด้วย
เออ
อืมก็ว่างๆไกลสุดไปภูเก็ตครับ
ส่วนมากขี่ไปไกลสุดแค่ไหน โอ้ยว่างๆฉันซ้อนบ้างสิ
พี่ภูเก็ตเก้าร้อยโลพี่ไม่น่าอยากจะไปเท่าไหร่ทรมานมากเลยครับ
ถ้าพี่ซ้อนข้างหน้าพี่ชอบ
โอ้โหแล้วก็แบบเบรกไอ้เหี้ย
โอ้ย เป้อะพูดกับพี่เข
โทิษโทษพี่เอกโทษ
น พี่เขิน
พี่เอกเขาเป็นนักกีฬาเหมือนกันเขาตีเทนนิสนะ
ใช่เจอเจอที่
เออ
sport club บ่อยๆนี่รู้สึกไงบ้างที่พี่พามานั่งแบบบรรยากาศชิลๆ
ผมเคยนั่งเรือหางยาวผ่านแล้วก็จะเจอร้านนี้ครับผมเราเห็นมาตั้งนานแล้วก็
อืม ที่นี่เขาเรียกโรงแรมลูก
ก็ มันเป็นร้านอาหารด้วยเออ เรา
โรงแรม River Serya Bangkok
ครับผมตอนแรกเราอ่านชื่อไม่ถูกฮะ
จริงโรงแรมนี่เก๋มากเลยเนาะ
อ่ะ สวยมากครับแล้วก็อยู่ติดริมเอ่อถนนพระอาทิตย์นะครับ
อืมใช่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะฮะคุณผู้ชมมาก็มาได้นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเราคุยกันอีกแต่ก่อนที่จะได้คุยกันอีกเนี่ยเดี๋ยวพี่เอกกี้เนี่ยให้คุณผู้ชมเนี่ยไปดูที่
ใช่ครับผม
Facebook ของเราดีกว่านะฮะมีคุณผู้ชมชาวเอกกี้มาของเราเนี่ยนะฮะส่งมานะฮะสำหรับคลิปแล้วก็ข้อมูลดีๆนะฮะมาทาง Facebook slash เอกกี้มาของเรานะฮะเราต้องแชร์หน่อยเรื่องนี้นะฮะสนใจไหมฮะ
ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องแบบไหนครับผม
ส่วนใหญ่เป็นเรื่องใต้สตือ
เฮ้ย
เรื่องข่าว
อ๋อ
ไปดูกันเลยฮะว่าวันนี้เรื่องอะไร
เอกกี้เมาท์อัปเดตวันนี้ เรามารู้จักประโยชน์ สิบ ประการของน้ำมันมะพร้าวที่จะช่วยให้งานบ้านกลายเป็นเรื่องง่ายๆค่ะ หนึ่ง เคลือบเงาหนังแก้ว เฟอร์นิเจอร์หุ้มหนังแก้ว หรือกระเป๋าหนังแก้วจะเงาวับเหมือนใหม่ได้ง่ายๆ เพียงเช็ดด้วยน้ำมันมะพร้าวเล็กน้อยเท่านั้น อย่างนี้สาวๆที่กังวลว่ากระเป๋าหนังแก้วใบโปรดของตัวเองจะดูโทรมก็สบายใจได้เลยนะคะ สอง กำจัดคราบหมากฝรั่งเหนียวหนึบ หมดปัญหาคราบหมากฝรั่งติดหนึบอยู่บนเฟอร์นิเจอร์หรือพื้นผิวอื่นๆ แค่คุณชโลมน้ำมันมะพร้าวลงไปบนหมากฝรั่ง ทิ้งไว้สักพักแล้วค่อยๆถูคราบหมากฝรั่งออกด้วยผ้าขนหนู ความลื่นของน้ำมันมะพร้าวจะช่วยกำราบความเหนียวหนึบของหมากฝรั่งได้อยู่หมัดเลยละค่ะ สาม ทำความสะอาดอ่างและฝักบัว ถ้าคุณไม่อยากเสี่ยงกับสารเคมีจากน้ำยาทำความสะอาด แต่ก็ทนดูสภาพอ่างน้ำหรือฝักบัวที่เขลอะไปด้วยคราบน้ำไม่ไหวอีกต่อไป แค่นำผ้าขนหนูไปชุบน้ำมันมะพร้าวให้ชุ่ม จากนั้นก็นำไปถูอ่างน้ำ อ่างล้างหน้า หรือฝักบัว ง่ายๆแค่นี้ คราบสกปรกทั้งหลายก็หายวับไปเลยค่ะ สี่ ดูแลเนื้อไม้ ไม้ที่เปราะแตกก็เนื่องมาจากสภาพอากาศที่แห้งเกินไป ฉะนั้นน้ำมันมะพร้าวที่มีความชุ่มชื้นสูง จึงช่วยคุณในเรื่องนี้ได้สบายๆ เพียงแค่ต้องยอมลงทุนกับน้ำมันมะพร้าวมากหน่อยนะคะ เพราะวิธีดูแลเนื้อไม้เนี่ยต้องใช้น้ำมันมะพร้าวค่อนข้างเปลืองเลยละค่ะ ห้า ขจัดคราบสนิม คราบสนิมบนเหล็กหรือโลหะต่างๆ สามารถขจัดได้ง่ายมากด้วยน้ำมันมะพร้าวเช่นกัน ทั้งยังช่วยบีบอัดเนื้อสีที่เคลือบอยู่บนโลหะและเหล็กได้อีกด้วยค่ะ หก หล่อลื่นบานพับประตูและหน้าต่าง มัวหลอนกันอยู่ตั้งนานกับเสียงเอียดอาร์ตของบานพับ แต่หารู้ไม่ว่าเสียงฝืดๆที่ได้ยิน เป็นเพราะบานพับของประตูหรือหน้าต่างมีฝุ่นเข้าไปอัดแน่นอยู่ภายในต่างหากล่ะคะ ดังนั้นเพียงแค่หยอดน้ำมันมะพร้าวลงไปหล่อลื่นบานพับ ก็เท่ากับได้ทำความสะอาด และได้หล่อลื่นบานพับให้กลับมาใช้งานได้ตามปกติแล้วล่ะค่ะ เจ็ด แก้ปัญหาซิปติด เชื่อว่าทุกคนน่าจะเคยหงุดหงิดกับปัญหาซิปติดขัด รูดไม่ขึ้น ขยับไปไหนก็ลำบาก ถ้าอย่างนั้นลองหยอดน้ำมันมะพร้าวลงไปที่ร่องซิปเจ้าปัญหาแบบชุ่มๆเลยก็ได้นะคะ แป๊บเดียวเท่านั้นค่ะ ซิปก็จะกลับมารูดได้ลื่นไหลเหมือนเดิม แปด รักษาสภาพเฟอร์นิเจอร์หนัง ใครก็รู้ค่ะว่าเฟอร์นิเจอร์หนังดูแลค่อนข้างลำบาก แต่ถ้ามีน้ำมันมะพร้าวเพียงอย่างเดียว คำว่าดูแลยากก็ดูห่างไกลไปเลยละค่ะ เพราะแค่หมั่นขัดเฟอร์นิเจอร์หนังเป็นประจำ เฟอร์นิเจอร์หนังก็จะเงาวับเหมือนใหม่ เก้า หล่อลื่นมอเตอร์เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดที่มีมอเตอร์เป็นส่วนประกอบ สามารถใช้ประโยชน์จากน้ำมันมะพร้าว คอยช่วยหล่อลื่นมอเตอร์ให้ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ สิบ เคลือบกระทะกันรอยไหม้ก้นกระทะ ถ้าไม่อยากเหนื่อยขัดคราบไหม้ก้นกระทะ ก่อนใช้กระทะให้เทน้ำมันมะพร้าวลงไปก่อนนะคะ เพื่อเคลือบกระทะให้ทั่ว แล้วค่อยทำอาหารได้ตามสบาย หมดกังวลเรื่องคราบไหม้ดำปี๋ติดก้นกระทะอีกต่อไปค่ะ นับว่าเป็นทางเลือกที่น่าสนใจในการทำความสะอาดอย่างมากเลยนะคะ เนื่องจากน้ำมันมะพร้าวเนี่ยทำมาจากธรรมชาติ จึงปลอดสารเคมีไม่เป็นพิษต่อร่างกายของเราค่ะ
เอาละครับ ก่อนที่จะปิดท้ายเบรกนี้นะฮะก็มีข่าวดีมาฝากคุณผู้ชมด้วยจาก Happy นะครับ กับเซ็ตสุดคุ้มนะฮะ Max Combo จาก Happy นะฮะเล่นเน็ตจุใจนะครับ พร้อมโทรฟรีนะฮะทุกเครือข่ายเลย เล่นเน็ต non stop เจ็ดร้อยห้าสิบเมกะไบต์นะครับ ดี แท็ก Wi-Fi ไม่จำกัดนะฮะโทรฟรีทุกเครือข่ายนะครับหนึ่งร้อยนาทีเดือนละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง สมัครง่ายๆครับ กดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจันสี่เก้าสองเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกครับช่วงหน้าเราจะมาเมาส์กับผู้ชายคนนี้ต่อ เตรียมเรื่องมาไว้ด้วยนะ
แน่นอน
เรื่องงานเรื่องส่วนตัวนะ
เรื่องอะไรก็ได้
เออมีแฟนเนี่ยก็ไม่รู้ผู้ชายคนนี้ชอบมุกเมมมุกเมมมุกเมมนะเอกกี้เมาครับ แรงบันดาลใจในการเขียนเนื้อเพลงต่างๆเนี่ยมาจากไหนมาจากตัวเป้เองหรือว่าเรื่องราวคนรอบตัว
มันมาจาก
เห็นบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงด้วยสำหรับซิงเกิลนี้นะฮะความพิเศษของเพลงคิดถึงนะฮะที่ลบภาพเดิมๆของเป้ยังไง
ใช่ครับผม